ก็วันนี้จะมาเปลี่ยนตัวกรองนะครับ กรองตัวนี้ก็ได้มาใหม่เป็นกรองรถไถฟอร์ดนะครับ หกหกศูนย์ศูนย์ หกหกหนึ่งศูนย์ ฟอร์ด ห้าพัน อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นกรองแบบ แบบที่มันถอดล้างได้นะครับ มันจะให้ดู ก็คือมันจะหมุน อ่า หมุนถอดไส้กรองออกมาล้างได้ครับ เนี่ยครับ อ่า อ่า ครับ ตรงนี้ก็คือถ้ามันมีเศษเหล็กนะครับ เข้าไปกองอยู่ข้างในนี้ ตัวกรองมันก็จะดักไว้นะครับ แต่พอใช้นานไปนานไปมันก็ถ้ากรองมันเริ่มตันเราก็ถอดไอ้เจ้าตัวนี้ออกมาครับ ถอดไส้กรองตัวนี้แล้วก็ออกมาล้างทำความสะอาดครับ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไป แล้วก็ใช้ได้อีก ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจะไม่ได้เอาไปใช้กับรถไถฟอร์ดนะครับ ตัวนี้สั่งมาใส่เจ้าฮิโนโมโต้ครับ อี สามสองสี่ อ่า ซึ่งเอ่อมันก็ใช้กันใช้ด้วยกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนดูครับ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ กรองถอดเปลี่ยนได้ ถอดล้างได้ ส่วน กรอง ธรรมดานะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะหมุนไม่ได้ พอมันตันแล้วก็ต้องถอดเปลี่ยน เปลี่ยนทั้งอันนี้เลยครับ ถอดล้างไม่ได้ครับ โอเคครับ